สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จัดเมนูหนวดหมึกค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้หนวดหมึกใหญ่ เอาต้ม ลองเบิ่งต้มเอาต้มโดนเติบค่ะพี่น้อง ว่ามันจะพลอยอยู่บ่ พลอยคือหยังคือมันหยำง่ายว่าซั่นซะเอาได้น้ำจิ้มพริกลอยค่ะพี่น้องสูตรตำมือ เอา
ผักกับผักกาดกรอบครับมื้อนี้นี่หมักมะละ
ได้ผักหยังแหน่
มะละพาก็ได้ครับมื้อนี้มา ครับมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้
เลย ลุยเลย
เดี๋ยวน้ำจิ้ม
ตัดเอาแต่หนวด ต้มโดนๆก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันจะพลอยเนาะ
อ้อน้ำจิ้มเปรี้ยวดีเนาะ
จี๊ดจ๊าดสะใจ <laughs> เป็นข้าวหมากมะระเป็นจั่งใด มะระจีน ขมอำลำ
มะละพาก็แซ่บเด้
คือจั่งหนวดมันสิงอๆ เขาเอิ้นหนวดหมึกอิหยังบุนี่ หนวดหมึกเบบีบ่ เราต้องเอามาต้มโดนโดน มันจั่งค่อยแหน่จักหน่อย
เมื่อกี้เราบ่จักเนาะ <coughs> บ่ได้ต้มโดน
แต่กี้ต้มคาวเดียวก็พอ น้ำจิ้มนี่ คักเลย <laughs> ว่ามันหวาน เผ็ดหลาย ปิดคลิป ก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย แมงมี
นี่ ยังมีเริ่มลายเลย
น้ำจิ้มเผ็ดอยู่แต่ว่าแซ่บ
พริกจากสวน
ซ้ำนี่ก็ประมาณ สองหนวดบักใหญ่ๆ มันยาวต้องได้ตัด
โอ้ย จวดขนาดเลย
เป็นได
<coughs> สมมาน้ำจิ้ม
น่ะ
หนวดใหญ่ตัดก่อน
จะเบิดบ่
หนวดแต่ละหนวดใหญ่ขนาดเลยเนาะ
มันต้องเลือกเอาหนวดขนาดส่ำนี้เวลาเราเอามากิน อันนั้น หนวดใหญ่
พลอยดีเด้ใหญ่กับพลอยดิ
แม่นบ่ น้ำแดง
เออ
<laughs>
ปล่อยดีกว่าดอก ต้มเองเด้อมัน
เพิ่นว่าพลอยอยู่พี่น้อง พลอยก็ยำง่ายหั้นล่ะ แซ่บ
บ่ได้ซดน้ำจิ้ม ซดบ่ได้ดอกเผ็ด
สองหนวดนี่ 2 กิโล มันหนวดใหญ่ เพิ่นสิว่า เอ้า คือมีน้อยเดียว ตัดเอาตั้งแต่ส่วนอันที่เป็นหนวด ที่เป็นหนวดแนวนี้ เพราะว่ามันมีอิหยังเกาะ มันมีหัวเนาะ
แม่น
มันส่วนของหัวมันนำ ถ้ามันอันก็หนวดหมึกใหญ่โลด <laughs> ตัดเอาแต่ทางปลาย <laughs> เทิงกินเทิงไห้แล้วมัน เอามาต่อค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นั่งถ่ายไปถ่ายมา ถ่ายอันคลิป <laughs> แบตจะเบิดเป็นยามใด พอดีพักยกว่าซั่น <laughs> พักยกความเผ็ด พอดีมีแบตสำรองอ่ะ
อือฮึ
หางหนวดหมึก มันก็แซ่บเนาะ มือแหละๆ เพราะว่าหนวดมันแหละ คาแต่นั่งกิน ลืมเหลียวเบิ่งกล้อง โหระพา
หนวดไหน
ออนซอน เอาก้านมันไปเหน็บได้เนี่ย หอม ผักกาดกรอบ มาสิตัดบ่ตัดดอก เอาเบิดหนวด เอา ติดๆ ดับๆ พี่น้อง สงสัยว่ามันเริ่มมีปัญหาค่ะพี่น้อง กล้องเริ่มมีปัญหา ถ้าก็ว่าแบตเบิด มาบาดนี้อยู่ซื่อๆ ก็ดับไป เดี๋ยวมันจะดับไปอีก <laughs> ทางนั้นยังบ่ทันแหลกบ่ เอา คือสิบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวแบตมันก็ดับ เดี๋ยวเครื่องดับไปอีกค่ะพี่น้อง กล้องยังมีปัญหา เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ